จิ้งจอกน้อยกระโดดเข้าไปในพงหญ้าแล้วหัวเราะเยาะนกที่อยู่บนต้นไม้ ฝันดีเสี่ยวเปาของฉัน หืม นี่ฉันเอง เออ ฮ่า เอ๋ นี่จะทำอะไร เบาเสียงหน่อย เสี่ยวเปาเพิ่งหลับไป ฉันรอเธอมาครึ่งคืนแล้ว หายโกรธแล้วใช่ไหม ฉ-ฉันไม่ได้โกรธสักหน่อย แล้วทำไมเธอไม่มองฉันล่ะ ฉันไม่ได้มองนายนะ งั้นเหรอ หืม อืม อ่า แดดดี้ ทำไมแดดดี้ถึงไม่รักษาคำพูด ทำไมฉันถึงไม่รักษาคำพูดงั้นเหรอ เมื่อคืนหมามีบอกว่าจะนอนกับผม แต่แดดดี้กลับฉวยโอกาสอุ้มหมามีไปตอนที่ผมกำลังหลับ แดดดี้นี่ช่างไร้มนุษยธรรมจริงๆเลย ข้อที่หนึ่ง แดดดี้กับหมามีเป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย การที่เราจะนอนด้วยกันมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แยกกันนอนต่างหากที่ไม่ปกติ เอ๋ ข้อที่สอง ระหว่างเรามีแต่ความสัมพันธ์พ่อลูกไม่มีหรอกมนุษยธรรม ตา หรือว่าเสี่ยวเปาอยากให้แดดดี้กับมามีไม่ถูกใจกันแยกห้องกันนอนงั้นเหรอ เออ ถ้าสู้ต่อไปเกรงว่ามีโทษฐานอกตัญญูแน่เลย รีบกินเถอะ กินเสร็จแล้วแดดดี้จะไปส่งที่โรงเรียน อืม ฮ่า หืม ฉันไปทำงานก่อนนะ เธอพักผ่อนอยู่ที่บ้าน ตอนเย็นรอฉันกลับมา ฮัลโหล หลงเชา ลินจือ เรื่องที่เรากังวลมากที่สุดได้เกิดขึ้นแล้ว เชียอันหรานลงมือแล้วเหรอคะ อืม เธอเห็นเวปอของเธอหรือยัง ยังเลย เธอหานักแสดงหญิงที่จะมาแทนเธอได้แล้ว สาววันนี้ก็พาเธอไปจัดงานแถลงข่าวด้วยกัน เธอพูดออกมาอย่างชัดเจนเลยว่าเธอไม่เอาไหน เพราะงั้นทางกองถ่ายเลยเปลี่ยนคนแทน ตอนนี้ข่าวนี้กำลังฮอตบนอินเทอร์เน็ตอย่างมาก บริษัทแบรนด์ต่างๆที่ฉันติดต่อมาก่อนหน้านี้ก็โทรมาถาม ว่าแต่เธอกับเซียอารานมีความแค้นอะไรที่ไม่ได้บอกฉันหรือเปล่า ไม่อย่างนั้นทำไมหล่อนถึงได้พยายามทำร้ายเธอขนาดนี้ด้วย นี่ก็เป็นเรื่องที่ฉันไม่เข้าใจเหมือนกัน ฉันไม่เคยรู้จักกับเธอมาก่อน ทำไมเธอถึงกัดฉันไม่ยอมปล่อยขนาดนี้ ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก่อนหน้านี้ฉันก็ไปถามคนวงในดูแล้วเหมือนกัน สถานการณ์ของเซียอารานตอนนี้ เธอมีความสามารถจริงๆ และได้ยินมาว่าภูมิหลังของเธอไม่ธรรมดาดังนั้น เธอจึงมีความโอหังถือดี เธอมีความรับผิดชอบอย่างจริงจังต่อผลงานของตัวเอง ถึงแม้จะชอบปรับปรุงสิ่งที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้น แต่ดูเหมือนว่าเธอจะมุ่งเป้าไปที่ผลงานไม่ใช่ผู้คน ข่าวลือเชื่อไม่ได้จริงๆด้วย ยังไงก็ต้องโดนเองก่อนถึงจะรู้ ไม่เป็นไรค่ะ คุณก็ไม่ต้องเครียดหรอก ก่อนหน้านี้ฉันก็คิดไว้แล้วล่ะว่าท่าทางของเธอไม่ค่อยน่าไว้ใจ ก็เลยเตรียมแผนสำรองไว้ ตอนแรกคิดว่าถึงจะไม่ได้ถ่ายต่อแล้วจริงๆ แต่ได้อยู่ด้วยกันกับทุกคนมานานขนาดนี้ยังมีความผูกพันอยู่บ้าง ไม่อยากทำให้ลำบากใจ แต่ในเมื่อเธอเป็นคนเริ่มก่อน ก็อย่ามาโทษฉันว่าไม่มีคุณธรรมก็แล้วกัน ยังไงฉันก็ไม่ใช่คนที่จะถูกคนอื่นรังแกได้ง่ายๆ งั้นเหรอ เธอเตรียมอะไรไว้เหรอ ทำไมฉันไม่เคยได้ยินเธอพูดถึงมาก่อนเลย เพราะก่อนหน้านี้ไม่ได้คิดจะฉีกหน้าเขาให้ถึงที่สุด งั้นให้ฉันไปหาเธอดีไหม หลินจือเป็นคนที่ค่อนข้างจะอ่อนโยนเสมอมา นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันรู้สึกว่าเธอแข็งแกร่งขนาดนี้ ไม่ต้องหรอกค่ะ ฉันจะไปหาเอง ตอนนี้ชาวเน็ตส่วนใหญ่อยู่ฝั่งเรา และฉันก็หาหน้าม้ามาบ้าง ให้พวกเขาปล่อยข่าวลือที่ไม่ดีเกี่ยวกับหลินจือออกไป เรื่องแบบนี้ปกติแล้วพวกเขาจะอยู่ฝั่งกองถ่ายนะคะ ตอนนี้ชาวเน็ตไม่ได้หลอกง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้ว พวกเขาต่างคิดว่าความทุ่มเทเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของนักแสดง การประท้วงการแสดงของหลินจือในครั้งนี้อาจจะทำให้อาชีพการแสดงของเธอสิ้นสุดลงก็ได้ นึกว่าจะเก่งซะอีก ที่แท้ก็แค่นี้เอง นั่นก็เพราะว่าเธอได้เจอกับพี่อาหรันไงล่ะคะ คนที่ใส่แบบนี้น่ะ ถ้าได้อยู่ต่อหน้าพี่ ยังไงก็ต้องแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาแน่นอน เอาละเธอคอยดูแนวโน้มบนอินเทอร์เน็ตให้ดี ระวังการแสดงความคิดเห็นด้วย ฉันไปถ่ายละครก่อนนะ โอเคค่ะ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาตั้งนานแล้ว ทางหลินจือก็ยังไม่มีการตอบสนองอะไรเลย น่าจะไม่อยากจัดการต่อแล้วล่ะ แต่ถึงแม้ว่าเธอจะออกมาจัดการแถลงข่าวจริงๆ พวกเราก็ยังมีแผนรับมืออยู่ ครั้งนี้เธอไม่มีทางได้อยู่ดีแน่ หืม เออพี่อันหราน ฉันพูดอะไรผิดไปเหรอคะ เธอจะพูดอะไรก็ระมัดระวังหน่อยอะไรคือจะทำให้มันไม่อยู่ดี ทุกอย่างที่มันทำในตอนนี้เป็นเพราะมันหาเรื่องใส่ตัวเองเกี่ยวอะไรกับพวกเรา เออใช่ ทั้งหมดนี้เธอเป็นคนหาเรื่องใส่ตัวเอง พวกเราแค่กังวลว่ามันจะออกมากัดคนอื่นมั่วๆและทำให้ทีมงานของเราเดือดร้อนก็เท่านั้น อีหัวหน้าคนนี้เอาใจยากจริงๆ แต่ทุกคนทำให้เขาไม่พอใจไม่ได้ ฉันไม่รู้ว่าหลินจือทำให้เซียอันหรานไม่พอใจได้ไง ทั้งที่สามารถอยู่ในวงการบันเทิงได้อย่างราบรื่น แต่ตอนนี้กลัวมันจะจบลงแล้ว หนึ่งชั่วโมงต่อมา บางคนคิดว่าตัวเองมีอำนาจมากที่สุดในมือ และจะพูดเรื่องขาวให้เป็นเรื่องดำได้ แต่ว่าบนโลกนี้จะมีคำว่ายุติธรรมคำนี้อยู่เสมอ กดเล่น พระเจ้า นี่น่าจะเป็นม้วนฟิล์มต้นฉบับสุดสินะ สลิงมองออกชัดเจนขนาดนี้ เล่นละครที่ยากขนาดนี้ยังลงมือทำด้วยตัวเองอีก ฉันว่าน่าจะเป็นคนทุ่มเทมากกว่ามั้ง อีกอย่างคลิปนี้มันราบรื่นมากเลย แต่ดูก็รู้ว่ามีการฝึกซ้อมกันหลายครั้งแล้ว ถ้าจะบอกว่านี่ไม่ใช่ความทุ่มเทงั้นก็คงจะไม่มีใครมีความทุ่มเทแล้วล่ะ พวกคุณไม่มีสมองหรือไง ถึงได้หลงเชื่อกับคลิปวิดีโอที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนเนี่ย แม้ว่าจะเป็นม้วนฟิล์มต้นฉบับมากที่สุดแต่ก็ต้องผ่านการตัดต่อ นี่อาจจะเป็นหลินจือจงใจ หาคนปล่อยออกมาเองก็ได้ จุดประสงค์คือต้องการล้างมลทินให้ตัวเอง ฉันก็เป็นนักตัดต่อ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ใช่คนชั้นนำในวงการนี้ แต่ก็ทำมาเป็นสิบปีแล้ว ฉันสามารถใช้อาชีพของฉันเดิมพันได้เลยว่าคลิปนี้ไม่มีการตัดต่อใดๆแน่นอน เป็นการถ่ายเทคเดียวเท่านั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นฉากจริง แล้วมันจะแทนอะไรได้ล่ะ พูดได้แค่ว่าผู้กำกับสอนมาดี ไม่แน่ว่าถ่ายมานานขนาดนี้ อาจจะมีแค่ฉากเดียวที่ใช้ได้ก็ได้ หืม หนึ่งนาทีที่แล้ว แสงแห่งธรรมะได้โพสต์วิดีโอ ไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าทำไมบางคนถึงพูดแบบนั้นกับเธอ หลินจือของพวกเราทุ่มเทเรื่องนี้มากมายจนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น เธอก็ไม่เคยพูดปฏิเสธกับทีมงานเลย แม้แต่ตอนที่หายจากอาการบาดเจ็บก็รีบกลับไปที่กองถ่ายทันที เธอเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาแต่ก็สามารถเข้าร่วมกับทีมงานเพื่อถ่ายทำฉากที่ยากขนาดนั้นได้ด้วยตัวเอง แต่นี่เป็นงานของเธอ เราก็ไม่ควรชมเธอมากเกินไป แต่สามารถทำหน้าที่ของเธอได้ก็ไม่ถึงขั้นถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ทุ่มเทต่ออาชีพมั้ง แต่พอได้ดูคลิปของหลินจือแล้วฉันก็อดพูดไม่ได้จริงๆว่าเธอแสดงบทนี้ได้สมจริงมากๆ มีคำพูดหนึ่งเรียกว่าไม่รู้อะไรทั้งนั้นแล้วไม่ยอมให้คอมเมนต์ แต่ผู้กำกับคนใหม่พูดอย่างลับๆว่าหลินจือของเราไม่มีความทุ่มเทมากพอ ดังนั้นฉันจึงอยากให้เขาออกมาอธิบายอย่างละเอียดว่าตกลงเธอไม่ทุ่มเทในด้านไหนกันนะ หลินจือของพวกเรามาสายและกลับเร็ว หรือว่าเล่นตัวในกองถ่ายไม่ฟังคนเขียนบทหรือผู้กำกับ ถ้าหากพวกคุณไม่มีหลักฐาน ผมหวังว่าพวกคุณจะออกมาขอโทษหลินจือของพวกเรา ไม่อย่างนั้นตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปพวกเราจะต่อต้านละครเรื่องนี้ และจะไม่ดูอีกอย่างเด็ดขาด พูดตามตรงนะ จะเป็นแฟนคลับหนังสือธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งก่อนหน้านี้ฉันคิดว่าจะทำลายหนังสือ แต่ไม่คิดเลยว่าหลินจือจะทำให้ฉันเซอร์ไพรส์มาก ผมก็เคยดูหนังของหลินจือบางเรื่องมาก่อน ผมคิดว่าการแสดงของเธอใช้ได้เลย หวังว่าทางการจะสามารถอธิบายให้เราฟังได้ คอมเมนต์ เรื่องที่หลินเจอของพวกเราถอนตัวออกจากกองถ่ายเกิดอะไรขึ้นกันนะ มีคำพูดหนึ่งเรียกว่าไม่รู้อะไรทั้งนั้นแล้วไม่ยอมให้คอมเมนต์แต่เพิ่มกับคนใหม่พูดอย่างลับๆว่าหลินจือของเราไม่มีความทุ่มเทมากพอดังนั้นฉันจึงอยากให้เขาออกมาอธิบายอย่างละเอียดว่าตกลงเธอไม่ทุ่มเทในด้านไหนกันนะ หลินจือของพวกเรามาสายและกลับบ้านเร็วหรือว่าเธอเล่นตัวในกองถ่ายไม่ฟังคนเขียนบทหรือผู้กำกับ ถ้าพวกคุณไม่มีหลักฐานผมบอกพวกคุณจะออกมาขอโทษหลินจือของพวกเรา ไม่อย่างนั้นตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปพวกเราจะต่อต้านละครเรื่องนี้และจะไม่ดูอีกเด็ดขาด เออ ถ้าไม่จู่ๆถึงมีคลิปพวกนี้โผล่มาล่ะ เยอะเกินไปแล้วควบคุมคอมเมนต์ไม่ทันแล้ว เออ แย่แล้วแย่แล้วไง พี่อันหรานแย่แล้วค่ะ สมองของเธอยังดีอยู่ใช่ไหมเรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้วเธอเพิ่งจะมาบอกฉันเนี่ยนะ ตอนที่วิดีโอแรกถูกโพสต์ฉันก็ให้คนไปควบคุมการคอมเมนต์แล้ว ก็คิดว่าจะไม่มีอะไรแล้วแต่คลิปหลังจากนั้นเพิ่มมาขึ้นเรื่อยๆพวกเราลบไปแล้วทางนั้นก็ส่งมาอีกแล้วดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะมีคนมากกว่าเราตอนนี้ยังมีแฟนคลับจำนวนมากออกหน้าพูดแก้ต่างแทนเธออีกฝ่ายเราก็ควบคุมไม่ค่อยได้แล้ว ไหนเธอบอกว่ามีแผนรับมือหลายแบบแล้วไงทำไมไม่ออกมาใช้ล่ะ เหรอ ก่อนหน้านี้เราทำแผนรับมือไว้หลายรูปแบบแต่ตอนนี้เองคลิปพวกนั้นเยอะเกินไปนี่มันก็เหมือนกับหลักฐานแน่นหนาเท่าภูเขาเลย มันไปเอาวิดีโอพวกนี้มาจากไหนกันในกองถ่ายยังไม่ได้ปิดกล้องมันเอาฉากที่ถ่ายไว้ออกมาเผยแพร่ก่อนกำหนดได้ยังไงแบบนี้มันถือว่าขโมยไปถือเป็นอาชญากรรม รีบติดต่อทนายฟ้องหลินจือที่เผยแพร่เนื้อหาในการถ่ายทำของเราและจับเธอไปเลย เออนี่มันทำเกินไปหรือเปล่า จะทำเกินไปได้ไงการเผยแพร่เนื้อหาในการถ่ายทำของมันเป็นเรื่องจริงการที่ฉันแจ้งความก็เป็นแค่ขั้นตอนที่ถูกต้องตามกฎหมาย อีกอย่างถ้าฉันไม่แจ้งความตอนนี้ฉันจะยังต้องรอให้มันสร้างกระแสออนไลน์ต่อไปงั้นเหรอ ฉันรู้แล้วค่ะ ฉันบอกแล้วว่ามีคนฉลาดเยอะแยะเลย พี่หลินจือตอนนี้ทุกคนต่างเรียกร้องความยุติธรรมให้พี่กันทั้งนั้น อย่าเพิ่งรีบดีใจไป เรื่องของเซียอาหรานคงไม่จบง่ายๆนะ ทำไมนั่นถึงได้ดื้อขนาดนี้ พี่ไว้นั่นอิจฉาความสวยของพี่หรือเปล่า แต่เขาก็ไม่ใช่ดาราหญิงนะ เพราะพี่คนหนึ่งเป็นดารา คนหนึ่งเป็นผู้กำกับ วงการบันเทิงไม่เหมือนกัน ทำไมนั่นจะต้องหาเรื่องพี่ขนาดนี้ด้วย เออ ใช่ ฉันเอง อืม เข้าใจแล้ว เป็นอะไรไป เกิดอะไรขึ้นคะ เมื่อกี้เธอเดาถูกแล้ว เซียอารานไม่มีทางปล่อยพวกเราไปง่ายแน่ ทางนั้นแจ้งความฟ้องร้องว่าเราเปิดเผยเนื้อหาในการถ่ายทำ ให้ตายสิพวกเขา อย่างน่าไม่อายอีกหรอ คิดไม่ถึงเลยว่าคนเลวจะฟ้องร้องก่อน ไม่เป็นไร เนื้อหาที่เราเผยแพร่ก่อนหน้านี้ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวฉันเอง ยิ่งไปกว่านั้น ไม่ได้แชร์ผ่าน account ของเรา การจะฟ้องร้องได้สำเร็จก็ยากอยู่เหมือนกัน ฉันกลัวว่าเซียอันรานจะใส่ร้ายพวกเรา ก็จริง ถ้าหากต้องเล่นกับคนแบบนี้ จะเดินตามทางปกติไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องเพิ่มการคุ้มครองให้ตัวเองอีกชั้น หมายความว่าอย่างไง เธอยังมีแผนการอะไรอีกงั้นเหรอ พี่หลินจือ พี่คงไม่ได้คิดจะเซินกำลังเสริมจากภายนอกหรอกใช่ไหม กำลังเสริมจากภายนอกใหญ่ขนาดนั้น ถ้าไม่เซินก็เสียเปล่าสิ ฉันไปโทรศัพท์ก่อนนะ นี่เธอคิดจะทำอะไรกันนะ พี่หลง ทำไมครั้งนี้ พี่ตอบสนองช้าจังเลยล่ะคะ พี่หลินจือไปขอความช่วยเหลือจากประธานหลี่แล้วนี่ เออ ประธานหลี่เหรอ เธอไม่ชอบรบกวนประธานหลี่มาตลอดไม่ใช่หรือไง ก็แสดงว่าพี่หลินจือของพวกเราคิดถูกแล้วนี่นา ถ้าประธานหลี่ออกโรงเอง ไม่ว่าจะเป็นผีหรือปีศาจร้ายอะไร ก็อย่าหวังว่าจะมาทำลายพี่หลินจือได้แม้แต่นิดเดียว เออ งั้นเหรอ หลี่เพียหนาน นี่มันอะไรกัน นี่เป็นครั้งแรกเลย ที่ขอความช่วยเหลือจากหลีเพหนาน ยังไม่เริ่มก็จะจบเหแล้วหรอ ฮัลโหล เออ โอ้ ฉันคิดว่าจะถูกวางสายซะอีก เมื่อกี้กำลังประชุมอยู่นะ งั้นฉันรบกวนคุณหรือเปล่า ตอนนี้เสร็จแล้ว คนที่กำลังคอย เออเอองั้นก็ดี มีอะไรอยากจะพูดกับฉันงั้นเหรอ คือทางนี้เจอปัญหานิดหน่อยน่ะนายรู้จักคนเยอะมากช่วยแนะนำทนายที่มีความสามารถทางอาชีพที่ค่อนข้างดีให้ฉันหน่อยได้ไหม ฉันอาจจะมีคดีที่ต้องสู้น่ะ ทนายเหรอ ฉันมีทีมอยู่ เธอต้องการเท่าไหร่ก็จะได้เท่านั้น แต่ก่อนหน้านั้น เธอต้องอธิบายให้ฉันฟังก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันนะ ที่จริงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เรื่องมันก็เป็นแบบนี้ล่ะ ตอนนี้พวกเขาแจ้งตำรวจแล้ว ฉันไม่สามารถอยู่เฉยได้ แต่อาชีพทนายความค่อนข้างลึก ฉันไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับด้านนี้ดังนั้น ฉันจึงอยากปรึกษานาย เธอยังไม่รู้อีกเหรอว่าต้องมาหาฉัน เออ เรื่องก่อนหน้านี้ฉันคิดว่าตัวเองแก้ไขได้ดังนั้นก็เลยไม่ได้รบกวนนาย แต่นายดูสิ พอฉันมีเรื่องที่แก้ไขไม่ได้ ฉันก็โทรหานายทันทีเลยนี่นา <laughs> จะให้เขามาช่วยเรื่องเล็กน้อยๆไม่ได้นะ บางทีอาจจะครั้งสองครั้ง เขาเต็มใจมาก แต่กลัวว่าตัวเองจะค่อยๆกลายเป็นคนพึ่งพาเขา จากนั้นก็ฝากทุกอย่างไว้ที่เขา ถึงตอนนั้นเขาอาจจะไม่เต็มใจเหมือนตอนนี้ก็ได้ เธอไม่เชื่อใจฉันเหรอ ไม่ใช่ ฉันแค่อยากจะบอกว่าฉันไม่ได้อ่อนแออย่างที่นายคิด มีหลายเรื่องที่ฉันแก้ไขเองได้น่ะ เออ และฉันรับประกันได้เลยว่าถ้าหากมีเรื่องอะไรที่แก้ไขไม่ได้ ฉันจะรีบบอกนายทันที อย่างน้อย ตอนนี้หลินจือก็เต็มใจพูดกับฉัน ก็ถือว่าพัฒนาขึ้นมากแล้ว ต่อไปก็ค่อยแก้ไขก็แล้วกัน อืม ฉันรู้แล้ว เดี๋ยวฉันจะให้ทนายติดต่อเธอ ถ้ามีปัญหาอะไรก็บอกฉันเป็นคนแรกนะ อืม ได้เลย เหมือนกับว่าการขอความช่วยเหลือจากหลีเพหนานก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด ฮ่า หืม พวกคุณสองคนมองฉันแบบนี้ทำไมกัน ประธานลีตอบตกลงช่วยเราแล้วเหรอ ยังต้องถามอีกเหรอ เขาต้องตอบตกลงอยู่แล้วสิคะ ฉัน ฉันไปยืมทนายมาน่ะ เอ๊ะ ทนาย อืม ในเมื่อทางนั้นต้องการดำเนินการตามกฎหมาย ทางเราก็ต้องเตรียมทนายไว้ แต่ถ้าไปหาตอนนี้คงหาคนที่เหมาะสมที่สุดไม่เจอ แต่ที่หลีเพียหนานแนะนำให้ฉัน รับรองว่าไม่เลวแน่ๆเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า อืม พี่หลินจือนะพี่หลินจือ พี่จะให้ฉันพูดยังไงดี พี่บอกว่าพี่พูดกับประธานหลีแล้ว พี่จัดการเรื่องนี้ในครั้งเดียวเลยไม่ได้หรอ ให้เขาลงมือสิ คนใหญ่คนโตอย่างเขา ถ้าลงมือไม่ว่าจะเซียอาหลานหรือหลี่อันหลาน ก็ไม่มีทางสู้ได้หรอก อี <laughs> เธอพูดไร้สาระอะไรอยู่ตรงนี้ ทนายคนเดียวก็พอแล้ว แล้วก็นะ ถ้าเรามีปัญหาก็ไม่ควรไปหาประธานหลีตลอด เธอคิดว่าเขาจะเป็นเหมือนเธอเหรอ เขางานยุ่งมาก ทุกวันเขามีแต่เรื่องที่ต้องจัดการ เธอเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้ไปรบกวนเขาทุกวันเธออายไหม ฉันก็รู้สึกว่าพี่หลินจือกับประธานหลี่เป็นคนในครอบครัวเดียวกัน ครอบครัวเดียวกันก็ไม่จำเป็นต้องแบ่งแยกให้ชัดเจนขนาดนั้น ไม่จำเป็นต้องแบ่งแยกขนาดนั้น นี่ก็ถือว่าได้ใช้ทนายร่วมกันแล้วไม่ใช่เหรอ แต่ว่าอันนี้ยังไม่พอไหมล่ะ อันหายังเป็นแค่เด็ก เรื่องมากมายยังอยู่ในช่วงที่มองแค่ผิวเผิน หืม โอ้ เวลานี้มีคนมากดกริ่งได้ยังไงกัน คงไม่ใช่นักข่าวหรอกใช่ไหมคะ พวกเธออย่าเพิ่งส่งเสียงดังนะเดี๋ยวฉันจะไปดูสักหน่อย เออ คนแปลกหน้าเหรอ ฉันไม่รู้จักเขาเลย อืม เอ๊ะ สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าคุณหลินจืออยู่ไหมครับ คุณเป็นใคร ผมนามสกุลเจ้า นี่คือนามบัตรของผม ประธานหลีเป็นคนส่งผมมาครับ ทนายที่ประธานหลี่ส่งมาถึงแล้ว